สบายดีทุกท่านข้าพเจา้าทงใสปรีซาเพชรเมืองลาวเป็นซีอีโอของบริษัทเพชรเมืองลาว2020จำกัดเมนี้เข้ามาพบก,กันเชิงเขาเชิงเคยกับเรื่องเล่าดีๆวิธีการเฮ็ดธุรก,กิจเครือข่ายเฮ็ดจนได้ให้ประสบความสําเร็จอย่งอยางยิ่งใหญ่ข้าพเจ้าเก่าประสบการณ์เรื่องเล่าดีๆ10กว่าปีที่ข้าพเจ้าอยู่ใน,ในวงการธุรกิจเครือข่ายนี่มาแบ่งปันให้ทุกท่านเชิงเขาเชิงเคยเนาะเมนี้ก็จะในหวัวขอ้อซีเสือซีเกาะ ซีเสื้อซีเกาะนี่คือเป็นเส้นทางเชดดเดเฮาแบบบลุดออกจากธุรกิจเครือข่ายบลุดออกจากวงโคโจรของท้องธุรกิจเครือข่ายเนาะเขาต้องมีซีเสื้อและก็มีซีเกาะซีเสื้อเนี่ย,ยเสื้อยังเนยเกาะยังเนยเี๋ยวเฮาจังคอยเข้าใจในคลิปคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะทุกคนนี่มีความฝันถูกทัดเราพาก็มีความฝันอยากมีชีวิตทีท่ดีเหรอจซะอยากมีความต้องการสิ่งต่างๆมากมากใมก่เนาะ เพื่อตอบสนองความฝันเหาเอออยากลดขั้นงามอยากมีบ้านลังไคขอบรัวที่อ,อบอุ่นมีเงินมีทองใส่จายอย่างบบขาดมือแล้วก็มีชีวิตได้ท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะตามสถานท,ที่เที่าใไฟฟันอยากอยากเป็นไปได้แต่ว่าเห้าความฝันทั้งหมดที่เห้าฝันมานั่นล้วนแต่อยากมากต่อเติมชีวิตหรือว่า คิดเห็ชีวิตเท่านี้มีความสะดวกสบายเพิ่มขึ้น,นเนาะแล้วแต่ว่าขนาดของความฟันของแต่คนอาจจะบ่เท่ากันเนาะบางคนอาจจะได้ลดคันละเป็นล้าน,นเนาะเฮือนลังละ2ล้านบาทนี่สิเล้วเต่เนาะแต่ว่ามีเฮือนอย่างเดียวบ่พอเฮาก็ต้องมีความหักความเข้าใจมีความอบอุ่นของขอบครัวและให้มีเงินไหลเข้าบัญซีนี่สาคัญนะ้มีเงินฝากหกญ่เน,นะาะจัก1ล้านบาท เอาไว้ในบัญชีธนาคารนะสิเนาะเพื่ออย่างเพื่อเป็นนำรอเลี้ยงให้กับชีวิตเพื่อให้เกิดสภาพคล่องนะเนาะเพราะว่าเน่ามาเห็ดยังไปหรือว่าดําเนินชีวิตไปเพื่อให้มีเงินสําห้องให้หมากยใหม่หามารถที่จะเอาเงินดังกล่าวมาสมัครดําเนินชีวิตประจําวันีใดอย่างบติดขัดเนาะที่สำคัญคือชีวิตคนหนึ่งคนเกิดมาสว์เดียวเนาะก็อย,อยากไปเที่ยวหอบลกูกอันนี้สําคัญในเขาต้องมีฝันไว้เนาะให้มีอิสรภาพทางด้านเวลา เพราะว่าหลายๆคนเขาว่าจะไปเที่ยวนี่มันกับบริ่ารทุกสันเลยมันต้องมีองค์ประกอบที่ครบเกือบทุกด้านหลายคนนี่มีเงินนอมีเงินมีแต่เงินแต่ว่าบ่มีเวลาเนี่ยกับบริเที่ยวเลยนอเออบางคนก็มีเวลาเต็มที่เลยแต่ว่าเงินบ่มีกับบ่มีโอกาสเด้เที่ยวเพราะว่าการที่จะไปเที่ยวต่างประเทศแต่ละประเทศนี่เขาต้องใส่เงินทุกสานต้องใส่เงินนอเออบางคนกับบ่มีทั้งเงินแล้วบ่มีทั้งเวลาจังไหม มันกับบไดเน่สนั่นมันต้องสามารถแมทชิ่งกันให้ได้บางคนกับมีเงินมีเวลาแต่ว่าสุขภาพโบได้ยัยงเสียมันก็ไปโบได้ในการตกเที่ยวสนั้นเฮ่าเฮตุรกิจเนาะเมื่อเฮ่าอยากหายบรรลุทึงความฝันมีรถคันงามมีเงื่อนลใางไงขอรัวกอบอุ่นมีเงืนฝากไว้ในบัญชีธนาคารแล้วก็มีชีวิตเด็ดเที่ยวอ,อิสระเฮาต้องหาอาชีพที่เฮดในเฮานี้ ได้ทั้งเงินและมีทั้งเวลาต่แล้ะก็ได้ทั้งสุขภาพเหตุจะได้จไดายนากันทั้ง3อย่างนี้สนามมันมีธุรกิจเดี่ยวเนาะที่จะตอบสนองได้คือธุรกิจเครือข่า,ขายจริงๆเนอะแต่ว่าเขาจะตอบสนองได้แบบนี้เขาก็ต้องสร้างทีมสร้างองค์กรสร้างระบบเกิดขึ้นมาแล้วนี่สำคัญที่สุดเลยเนอะอันนี้สำคัญที่สุดแต่ว่า คมฟันนี่เอาสิฟันหน่อยฟันร้ายมันกับบวิดแต่ว่าคามฟันดังกล่าวที่เขาฟันไปแล้วฮะเมื่อต้องใส่เงินสื่อทั้งหมดทั้งมวลเลยใส่เงินสื่อคั้นมีเงินนี่เวลากรมีเวลากรม,กมีสุขภาพกับมาเออท่องเที่ยวกับมาเงินทองมันได้เร็วเลยเขาสามารถดําเนินชีวิตได้ตามอิสระภาพมีโอกาสได้ลดคั้นรู้ขั้นงามมีโอกาสเปลี่ยนแปลง ชีวิตเนาะอันนี้คือเขาก็ต้องต่างควมฟันองเจ้าของไหวได้ว่าเขาจะกล่าวหนาไปทางใดทิศเขาจะดำเนินชีวิตเขาไปทางใดฉะนั้นแนะนาได้ว่าธุรกิจเครือข่ายนี่ทุกท่านเป็นธุรกิจเดียวที่เฮห้เฮานี่เริ่มต้นธุรกิจได้ด้วยเงื่อนที่น,น้อยๆเนาะโดยเงื่อนที่น,น้อยๆสามารถเปลีป่ยนแปลงชีวิตได้จากศูนย์ไปห้าลอยได้แต่ว่าเขาต้องมีการพัฒนาเฮียนหูนเนาะพัฒนาเฮียนหูแล้วก็ ศึกษาดุมันขยันโอดทนนั่นแหละเมื่อนี้คลิปนี้กรสิตอบชวนงห้ท่านเนาะให้ท่านเข้าใจเรื่องราวของของธุรกิจเนาะว่าตัวเขาเองนี่สามารถทําได้บ่เนาะและเขาจะกล่าวไปทิศทางไหนและมีวิธีการเฮ็ดอย่างไ๋ที่จะเฮ็ดให้ธุรกิจของเขาถูกกล่าวหนาะและประสบความสําเร็จใดฉะนั้นการเาีิประสบความสําเร็จใดตามความันที่เฮาเขียนไว้เนาะบ่ว่าจะเป็นเฮือนลางงาม มีรถคั้นงามมีเงินในบัญชีได้ทองเทีย่ยวห่บปลกเขาแส่สุขภาพที่ดีเวลากับมีเงินทองกับมีอิสรภาพชีวิตทองเทียท่ยวถลุกได้ยังเขาไฟฟันไฟฟันใบเขาต้องมาเลือกธุรกิจที่ทำเพราะว่ามันต้องหาเงินไปตอบสนองได้งานในเดือนเขาเหตุมาเมื่อกลายแหละแต่ว่ามันกับว่าท่านมียังที่จะเหตุเขาประสบความสุขิจยังเขาตายก่อนไปสั่นซะ หลายหลายงานนี่ทาได้เงินแต่บบมีเวลามันก็มีบางคนมีเวลาบบมีเงินเออบางคนกันกนมีเวลามีเงินเดียบได้สุขภาพมันมันบอสามารถที่จะเอาทุกอย่างนี่มาสมบูรณ์แบบเนาะให้ได้ทั้งเงินได้ทั้งเวลาได้ทั้งทงเที่ยวได้ทั้งอิสระภาพได้ทั้งสุขภาพต่างๆมีแต่ธุรกิจเดียวคือธุรกิจเครือข่ายที่เข้าเป็นเจ้าของระบบเข้าใส่ระบบทางงานแทนเขาได้แสดงมื่อนี้ฮามาบอกทีเดียวกับวิธีเหตุธุรกิจเครือข่ายเนาะ เฮ็ดอย่างไรแล้วมีวงจรธุรกิจอย่างไรเขามีความซีเสื้อซีกาอจย่างไรมีวิธีการเฮ็ดแบบใดในคลิปนี้จะบอกชูสันฟังแสดงว่าเบิบ่งซ0วงจรธุรกิจก่อนบาเฮานี่ซิเริ่มต้นอย่างไรก่อนเนาะในการเฮ็ดธุรกิจให่ประสบความสําเร็จเพื่อจะสามารถสร้างหากทานชีวิตได้เนาะขอ้อที่1น่งเลยทยําอิดเวลาเขาเิตเฮ็ดธุรกิจเนี่เฮาเลือกธุรกิจมาแล้วนเนาะเฮาต้องใส่ผลิตภัณฑ์โดยตัวเอง ใส่ผลิตภัณฑ์นั้นโดยตัวเองเพื่ออย่างเพื่อให้เกิดความเสื่อมั่นเสื่อใจเนาะถ้าเขาบม่มีความเสือ่อเวลาเขาจะไปแสดงออกต่างๆเวลาเขาจบไปเบอาให้คนอื่นฟังไปแชร์ประสบการณ์หรือนําเสนอผู้อื่นนี่มันจะแสะดงออกทั้งสีหนาเเ้าแระแเวตาถ้าเขาแบบใส่ผลิตภัณฑ์ดีโดยตัวเขาเอง,องนี่นะ ประทับใจโดยตัวเขาเองแล้วนะเวลาเขาไปในน้ำทรงต่อต่างๆความมั่นใจมันกลมาแล้วคนที่เขานั่งฟังเราเขาเกิดเกิดความเสื่อมหันจะท่าใดฉะนั้นเขาต้องใส่ผลิตภัณฑ์เองถามาผลิตภัณฑ์คือยางบรสัท์เพชรบางลาวเขานน่ผลิตภัณฑ์ต่างหาอร่อยกรณีการฮกลรอยกรการเขาช้ใส่เบิร์บอกระ่ปรงจำเป็นเนาะให้เขาเลือกตัวใดที่เขาเหมาะสมกับเขาที่สุดที่เขาจะเปิดตลาดเขาจะขายแล้วเขาจะหลินกับตลาดตรงนั้น เลือกเอาผลิตภัณฑ์ที่มอสสมกับเฮาเฮาเลือกเอาตัวนั้นแต่ว่าให้ใส่ผลิตภัณฑ์โดยตัวเองก่อนไ้ได้เริ่มต้นจากกาแฟก็ได้สบ,บู่ก็ได้ความงามเรียวเต่นเนาะแต่ให้มันแสดงออกหรือว่าเฮาใส่มดทั้งสุขภาพและความงามเพื่อเฮาจะไปเบ่าห้ผู้อื่นนี่ฟั่งพื้นนี่เข้าใจแล้วก็เขาก็เสื่อมันเส่อใจว่าเฮาได้ใส่จริงเขาต้องหูรสศาสติ์หูกินหูทรัพคุณต่างๆ เพื่อเขาจะไปเบ่าวาให้คนอื่นฟังแบบภาคภูมิใจข้อหนึ่งเนี่ยเขาต้องเหตุก็คือต้องใส่ผลิตภัณฑ์โดยตัวเองก่อนให้เกิดความมั่นใจก่อนและข้อที่2ที่เขาต้องเหตุคือเขาต้องเฮียนหูและศึกษาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเฮียนหูเรื่องราวของบริษัทนโยบายบริษัทสินค้าผลิตภัณฑ์แต่ละตัวนี่เนาะมียังไนมีจากรายการอันใดขายดีอันใดเป็นสินค้าโปรโมชัน่น มีโปรโมชั่นอย่างนี้มีจักคะแนนคะแนนมีอย่างนี้เข้าต้องหูข้อมูลของสินค้าเขาแผนการตลาดนี่เริ่มต้นจังไดมีจักสวงเนาะเริ่มต้นจังไดได้เงินจังไดขับเคลื่อนจังไดมีระบบการนํำผ้าระบบสางทีมระบบการขับเคลื่อนทีมระบบการสางทีมระบบการบริหารทีพม,มีแบบใดเขาก็ต้องหูและสามารรเบาต่อได้ืนอข้อที่สองต้องเฮียนหูและศึกษาข้อมูล และขอที่สมที่ท่านตรงมีก็คือที่ท่านตรงเฮ็ดก็คือหลังจากท่านใส่พิตภธณฑ์แล้วมันใจแล้วนเนาะเฮียนหูและศึกษาข้อมูลโอเคที่ว่ามันใจแล้วเบาได้แล้วอธิบายได้แล้วเวลาเขาถามมาตอบได้แล้วเขาต้องมีข้อสามคือเขาต้องมาเหยียบเฮียงหลยสื่อที่เขาจะไปหาเขาจะไปค้นหาไปสางทีมนี่นะไปหาลูกค้าเขาจะเอาคนทั่วไปมาเป็นลูกค้าได้จังหดเอาลูกค้ามาเป็นสัมาช์ิกได้จังไดเอาสัมาชิกมาเป็นนักขายได้จังหด เอานักขายมาเป็นนักธุรกิจใดจังใดเขาต้องเหยียบเพียงรายสื่อในการเหียบเพียงรายสือยยส่อนี่ให้ท่านเคียนออกมาเนาะให้จินตนาการถึงว่าถ้าเขาจิจัดงานบุญจากงานบวชนี่เขาจะไปเสิร์มูเสิรอฟหยาดพี่น้องเขาสะเขียนใส่บัตรเสิรนี่มีสื่อไฟเน่เข้ากับต้องเรื่อมและเริ่มต้นจากข้นกายตัวก่อนอพี่น้องทั้งเฮ้านี่พี่น ong สายต่างสายว้างพี่น้องทั้งเมียด,ดิสายต่างสายคว้าง พี่น้องทั้งเมพี่หลองทั้งพอเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนบสนิทคนข้างบ้านเจ้าสินะเขาต้องเคลียนออกมาจักหาซิบซื้อลอยซื้อเลียงออกมาเนาะหลังจากเข้าได้ซื้อเรียบร้อยแล้วเข้ากะททำการเซิร์ฟแล้วกรนัดหมายในการเซิร์นี่ใส่วิธีไหนยุคหมื่นนี่เป็นยุคฮาจียุคดิจิตอลนี่ยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กเขาก็ใส่เฟซบุ๊ก k ในการเซิร์ฟก็ได้ Facebook ในการเซิร์นใส่วิธีใดวิธีการตัง้งตั้งเฟซบุ๊กกลุ่มขึ้นมาดึงเพื่อนมาเขาอยู่ในกลุ่มดึงหยาิมาเขาในกลุ่มดึงคนหูจักมาเขาในกลุ่มสินะ่ะแล้วก็หายขอมูลนาะหรือสิใส่วิธีวิธีต่อมาที่ใส่ดีใดด,ด,ดีสุดคือกันไปเซิร์นหอดบาท ไปหาฮอดเทือนี่ใส่ได้ดีที่สุดเพราะว่าเขาจะปฏิเสธอย่างเขาได้เห็นได้เจอได้คุยกับการสร่งออนไลน์โดดนี่เขาจะบคุคคลสนใจยกเว้นคนที่เขาศึกษาอยากดักได้อีดีจะได้อีลีเขาศึกษามาหลายแล้วเขามาเห็นเขาปุ๊บเี่ยเขาหมั่นใจเขาจังทิดต,ต่อหาคันถาแบบนั้นมันดนุนเนาะใส่ยิ่งแอดโฆษณาลงไปนี่ม,มันเข้าบันดีก็ดีเลยถ้าเฟซบุ๊กใส่ยิ่งแอดนี่เขาสิได้ลูกค้าเป็นหลักถ้าเขายิ่งแอดโฆษณา แต่ถามว่าแต่ถามว่าเฮาสิบเบว่าล่อถ้าเป็นนักธุรกิจเกิดขึ้นมาในมันฑะออนไลน์นี่สะทางดัานกันเธุรกิจแบบนี้แต่ว่าวิธีคิไวไหวและท่านใจคือกันไปเซิร์ฟหอดเทือนของเขาขอดบานของเขาหน,นาต้นาอธิบายให้ฟังเกิดความเสืเ่อมัหมนจะทธาตัวนี้สาคัญเลยเขาเซิร์นัดหลังจากเขาเซิร์แล้ว สมัครแล้วสื่อสินค้าแล้วเขาก็มบีกันนัดไมยว่าเขาสิบมาลงซอยเขาจังไดผ้าเขาเห็ดจังไดเอาเขาไปเขาเฮี้ยนหูระบบจังไดเนี่ยต่อมาวัานนี้ขอต่อมากก็คือขอที่หาหลังจากเสื้อนัดไม้แล้วโอ,อ้เออขอขอ,ขอที่สีน่นี่คือเขาเสื้นขอที่หาเขานัดไม้เขาแล้วขอที่หาก็คือเขาเอาเขามาฟัง O p p พฟังขอมูลผ่านออนไลน,ไน์กได้ด่านออฟไลน์ก็ไดด เอามาฟังในกิจกรรมมาหองผสมมาเบิ่งบรรยากาศเนาะมาเบิ่งบรรยากาศอันนี้ดีมากเลยเนาะมาต้องตองาเขากิจกรรม OPP เขากิจกรรมเซ็นเตอร์เขากิจกรรมประสม NBC ให้เขาเห็นบรรยากาศให้เขาเห็นภาพค,คนเออคนเอบบางคนเขาเปิดใจโดยบรรยากาศก็มีเนาะน,นี่คือข้อที่6ข้อที่เจ็ดหลังจากหลังจากที่เขา OPP แล้วเข้ากัให้เขานี่ มุ่งไม้ให้เขานี่ต้องสะสมผลงานตามแผนกนตลาดคือให้เขาเป็นตาแหน่ง VAP ให้ได้ให้เขาเป็นสมาชิกวีไอพราะว่าถ้าเขาเป็นสมาชิกวี p อพีนี่ผลประโยชน์ของเขาจะได้หลายทางเนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องการลงซอยเรือเขาในการสางตลาดหรือว่าจะเป็นการเก็บคะแนนเก็บแต้มเพื่อสะสมให้เขาไปเทียบฟรีหรือว่าจะเป็นการให้เขานี่สมัครมีสิทธิ์ได้การหับขึ้นบนัสสินปีเนาะมันมีหลายอย่างแต่ว่าถา้าเขาหักเขา จงเขาเป็น VIP เพราะว่าเขาเจาะซิมีอนาคตไปกับบริษัทใดไปกับทีมใดนี่คือข้อที่เจเขาตกเป็น VIP ข้อที่8นี่ต้องม่เฮี้ยนหูกันตอบปัญหาการตอบข้อสงสัยเนาะแล้วก็การขจัดข้อตัวแยงต่างต่าง,างว่าเวลาเขาออกเคื่อนไปเวลาเขาไปเจอผู้อื่นเวลาเขาแนะนํนาธุรกิจนั่นมันจะมีข้อสงสัยของคนอื่นนี่แบบใดมีปัญหาจังไหนมีมีข้อตัวแยงจางไหน เนาะเขาก็ต้องฝึกกันตอบปัญหาแล้วก็ขอที่เก่าเขาก็ซ้อนเขาด้วยกันฉีดวัคซีนเกินว่าบ้องกันเสือลบไ้กับลูกขาของเขาให้กับสามาชิกข,ของเขาเหมือนกันเน,นเวลาเขาลูกที่มาเขาสมครแหล้วนี้เขาไปบอกต่อเนี่ยเขาจะเจออย่างเมื่อเจอระ่ัเกะจังใดบ้องกันเสือรบไว้แต่ขอที่สิบที่ถ่ายคือต้องติดตามกันทุกสามมือทุกเจ็ดวันทุกหนึ่งเดือนสิ ต้องมีกิจกรรมแบบใดกิจกรรมสามมือนี่ทรดินนำ้ำทร่หายน้ำใจกิจกรรมเจ็ดวันนัดกันนี่ในเจ็ดวันนี่ลงพื้นที่ซอยกันลงขายสินค้าซอยกันลงจัดโฮมเซลเฮามีติ่งซอยกันนอเพนในหนึ่งเดือนนี้ต้องมีการประชุมอยู่เพื่อนซัมเมอร์ซิกหรือว่ามีการประชุมอยู่เพื่อนของผู้นำนี่จักเถือกินเขาน้ำกันวางแผนน้ำกันเะนั้น ต้องเฮ็ดซิบวงจรนี่ให้ได้หนึเนาะสรุปก็คือใส่ผลิตภัณฑ์โดยตัวเอง 2. ต้องเฮียนหูและศึกษาข้อมูลธุรกิจทุกอย่างเลย 3. หลังจากเฮียนหูเข้าใจแล้วก็ไปเหยียบเพียงรายซื้อของผู้มุ่งหวังที่จะไปหาและข้อที่สต้องไปเซิร์นเขาหอดบาทเลยดีที่สุดเนาะด,ด,ดีที่สุดคือไปเซิร์นหอดบาทคุยหอดบาทแนะนำหอดบาทเนาะ ปิดสมัครอนบ้านเลยและข้อที่5นัดหมายว่าจะไปซอยเขาอีกมือใดและจะเอาเขามาเข้าสู่กิจกรรมนาร์ยูเซนเ,นเตอร์ในมือใดข้อที่6แเมนดึงเขาเข้าสู่บรรยากาศ O P P บรรยากาศ N B C บรรยากาศเซนเตอร์ในออนไลน์และออฟไลน์ใด้หมดเลยแล่ข้อที่7แเมนให้เขาเป็นตำแหน่ง V A P ซอยเลือกการหายเป็นสมาชิก V A P เพื่อเขาจะได้พ้นประโยชน์แบบ สมดังปรารถนาและขเขาที่8ดต้องศึกษาเรื่องการตอบปัญหาขอตัวแย่งปัญหาจะตามมาหลังจากที่เขาเหตุการตลาดแล้วเขาจะเรื่มไปขายเรื่มไปขยายเรื่มไปหาสมาชิกนี่เขาจะเจอปัญหาอีหยังแล่วก็ตอบจังไดแล้วเขาที่9แมนซ้อนวิธีสีดวัคซีนป้องกันเสือ่อมลบไปกับทีมงานของเขาเวลาเขาลูกที่มาเขาสมัครสมาชิกแล้วเวลาเขากลับ,มบเมอแบบนี่เขาจะเจออุปสรรคหยังน่าละกันกกสี้เกศกันจังไดแล้วเขาที่10แมนต้องติดตามลูกค้าพวกนี้ สมาชิกผู้นี้ติดตามกันไล่สามมือไล่อาทิตย์ไล่เดือน,นอติดตามกันแล้วก็ดึงกันแล้วก็ว่างแผนลุ่งพื้นที่ซอยกันแล้วก็ว่างแผนจัดประสมเพื่อนเมทีมซอยกันใส่บาทของตัวเองนี่เป็นเซตเตอร์จังไดก็ติดตามแล้วก็นำผากันเขาส่ระบบนี่จนกว่าประสบความเสีเร็จสมดังปรารถนาอันนี้คือวงจรธุรกิจอยู่1ิบ้อ้วยกันเนาะฉะนั้น อยากประสบความสําเร็จเนอะนอกจากซิบขอเลวเขาต้องมีสี่เสือป่ะนี่ก่อนเขาสี่เห็ดจริงจริงจังๆคนเขาต้องตัดสินใจประสบความสําเร็จเนาะการตัดสินใจมีสามข้อหนึ่งตัดสินใจเหลื่อมตนสองตัดสินใจรงมือทำสามมาตัดสินใจประสบความสําเร็จแต่ก่อนเขาจะเอาพันก่อนคนเขาจะตัดสินใจประสบความสำเร็จไม่ต้องมีพลังในการตัดสินใจเนาะเขาต้องมีพลังแบบใดที่ที่จะ ให้ตัวเองตัดสินใจประสบความสําเร็จได้ก็คือมันต้องมีพลังแห่งวามเสือเนาอพลังแห่งวามเสือนี่จะสามารถเฮ็ดห้ยทุกอย่างเป็นวุมจริงเนาะแล้าเมบิ่งการเสือนี่เขาต้องมีจักเสือมีอยู่4เสือเดียวกันวามเสือต้องมีอยู่4อย่าง1เขาต้องเสือหมันบริษัทเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์บมีวกแวกบบมีคิดหลบต้องบวกอย่างเดียวละเสือหมันบริษัทเสือหมันเนื้อทางเสือหมันนโยบาย100% สองเขาต้องเสื้อมันสินขาลอยเปอร์เซ็นต์บาสินขาเขาดีที่สุดเนาะข้อที่หนึ่งเสื้อมันบริษัทเนี่ยเขาต้องเสื้อมันว่าบริษัทเท่าดีที่สุดเนาะสุดยอดที่สุดบ่มีผลริซตเท่าแล้วสองเขาต้องมีความเสื้อมันสินขาของเขานี่สินขาเขาดีที่สุดหลายที่สุดเนาะเหสาะสมกระบานเท่าที่สุดขายง่ายที่สุดเสื้อมันลอยเปอร์เซ็นต์สามเขาต้องมีความเสื้อมันแผนกระตลาดว่าแผนกระตลาดของเขาเนี่ยบีพีอะเซฟตานี่ง่ายที่สุด ว่าง่ายที่สุดเหตุง,ง่ายที่สุดได้เงิ่นง่ายที่สุดแล้วก็ก้าวหน้าง่ายที่สุดและมีอนาคตที่สุดเสื้อมันแพนกระตลาดบีพีอเซฟิตาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นและเสื้อขอดีซีเขาตกเสื้อคือเสื้อมันตัวเองว่าเฮ้าหนี่เก่งที่สุดเฮ้ามีความสามารถที่สุดเฮ้าหนี่เป็นคนทีเห็ดได้ดีที่สุดเมนธุรกิจของเพจบางเหล่าและแพนกระต่าของ BP อัฟเซฟิตาและเฮ้าเสื้อหมันเัาเองว่าเฮ้าจะสมัคขายสินค้าใดเฮาจะสมัร หาสมาชิกเองได้เขาจะสมัครหาลูกค้าเองได้แล้วเขาจะสมัครคับเกินทีมโดยฝีมือเขาเองได้แล้วเขาจะสมถถัครท็ดธุรกิจทางออนไลน์สามารถที่จะทายทอดข้อมูลต่างๆที่มีหนีพันซื้อออนไลน์ได้และสามารถที่จะลงซอยทีมงานเขาพื้นที่ได้โดยตัวเขาเองฉะนั้นเขาอยากประสบความสำเร็จเขาต้องมีอยู่ซีเสื้อนี่ให้ได้นาสำคัญนเขาต้องมี4ีเสื้อนี่นึ่งเสื้อหมันบริษัทบริษัทเท่าดีที่สุด สองเสื้อมันสินค้าสินค้าเข้าดีที่สุดสามเสื้อมันแผ่นกระลาดแผ่นกระดของเข้าดีที่สุดแล้วก็สี่เสื้อมันตัวเองเนี่ยตัวเข้าดีที่สุดสี่เสื้อเนี่ยเขาตรงมีเนาะและพอเขามีสี่เสื้อแล้วเขาต้องเกาะติดอยู่สี่อย่างเคื่อนไปสี่เกาะคือเกาะติดสี่อย่างก็คือหนึ่งเขาต้องเกาะติดบริษัทเกาะติดข่าวสารเกาะติดนโยบายเกาะติดแผนของบริษัทสองเขาต้องเกาะติดของปุมเนาะเพราะว่าจะเป็นของประุ้มออนไลน์ เอาผู้สุ่มออฟไลน์เขาต้องก่อติดเขาต้องอยู่ในกิจกรรมหล่าตลอดเพื่อเอาข้อมูลเอาประสบการณ์ต่างๆของคนอื่นต่างๆนี่มาประยุกต์ใช้ของเขาเพื่อไปนาต่อให้บอกเขาต้องก่อติดบรรยากาศก่อติดของประสุ่มก่อติดต่างๆเนาะนี่นี่คือสามคือเขาต้องก่อติดผู้ประสบคนประสบผลสําเร็จแล้วเนาะก่อติดความคิดของเขาก่อติดวิธีเหตุของเขาก่อติด ตัวเขาเนี่ยขอคำปรึกษายาสิไปกอติดคนที่เขาไม่ก่อติดคนที่ลมเลี้ยวเนี่ยยาสิไปกอติดให้ก่อติดคนที่ประสบความสําเร็จและข้อที่สี่ที่เขาต้องทำคือก่อติดผูกมูงหวังของเขาก่อติดสมาชิกของเขาเองก่อติดองค์กรเขาเองเนาะวางเพนกับเขาก่อติดรายวันก่อติดรายสามมือก่อติดรายเจ็ดวันก่อติดรายเดือน ที่มีการขับเคลื่อนจังใดเอาคนเขาระบบจังใดเอาคนเกา่ามาสางต่อแล้วเข้าสิไปหาคนใหม่มาเป็นลูกค้าและหาลูกค้ามาเป็นสมาชิกหาสมาชิกนั่นเอามาเป็นนักธุรกิจได้จังไดสนั้นเขาต้องมี4เกาะก็คือ 1. เกาะติดบริษัท 2. เกาะติดของประสมออนไลน์ออฟไลน์สามเกาะติดผู้ที่ประสบความสําเร็จแล้วก็สเกาะติด ลูกขาของเหากติดผู้มุงวังของเหากติดสมาชิกในทีมเฮาเหาะนะนั้น,นเขาต้องขับเคลื่อนตัวให้ได้ซีเสื้อสีเกาะหนะหลังจากเขาได้สี่เสื้อสีเกาะดีแล้วหนะให้ทุกท่านนี้มาเห็ดงานเนะก็คือลักลักเหล้วใส่ทฤษฎี 3S 1 M ในการขับเคลื่อนก็คือมันเป็นหัวใจของธุรกิจขายเลยก็คือ1เขาต้องขายเนะขายสินค้าขายธุรกิจ ขายระบบขายระบบการทำเพื่อนขายความคิดขายตัวเองขายบุคลิกภาพขายความเสื่อถือรัท่าขายผาบหลักคงเจ้าของขายการเปลี่ยนแปลงเขาต้องมีการขายให้ได้เนาะหลังจากเขาขายได้แล้วโอเคคนเสื่อมันเท่าแล้วเขาสื่อสิขาดเท่าแล้วยอมหับการบริการเท่าแล้วเขามเห็ุขอซ้อนก็คือขยายสมาชิกขายแล้วต้องขยายสมาชิกเนาะขยายสมาชิกขยายลูกค้า ขย้ายนักธุรกิจขย้ายเครือขายเอาคนมาเป็นสมมาสิกแต่องค์กรเฮาเนาะหลังจากเฮาได้สมมาสิกแล้วมันมีไลยเกรดเนาะสัมมาสิกบ่ฮูวว่าเขาเขามาเพื่อเป็นผู้บริโภคที่ซื้อหรือเขามาเป็นนักขายหรือเขามาีธุรกิจฉะนั้นเฮาต้องมีการบริการติดตามบริการเขาให้เขาสมบังในสิ่งที่เขาเขามากบางคนสมัครมากเพื่อสื่อกินใส่เื้อก็อกอต้องติดตามเนาะเฮ็ดใหด้เขาได้กินได้ใส่เฮ็ดใหด้เขาประทับใจกับสินน้าเฮ็ดให้เขาได้ให้ดีถ้าเขา ป่วยเขาสบายเนาะถ้าเขาอยากช่วยอย่างงามเาก็ติดตามเขาให้เขายิดสิ้เขาให้เขาใส่สินนขาประทับใจและข้อที่สี่ตามมาเขาต้องจัดประสมที่มาให้เป็นอันนี้สําคัญไหยเขาต้องสมัครฟอร์มที่เป็นประสมทีมงานเป็นรวมค้นหาคนนี่เขาต้องคุยอธิบายเขาเข้าใจให้เขาสมัครขับเคลื่อนธุรกิจใดเนาะท่านต้องมีกิจกรรมเดือนหนึ่งเถื่อนหนึ่งเดือนหนึ่งสองเทื่อบอในกัน ร่วมทีมของท่านมาคุยกันมาวางแผนด้วยที่ท่านเองเป็นหัวหน้าในการนําเสนอหัวหน้าในการใายข้อมูลข้าใจเนาะฉะนั้นหัวใจของการเธุรกิจเครือข่ายมันมี 3S 1M 1 s หนึ่งเมนึลคือข้อต้อขายการขายเนาะ2คือสปอนเซอร์สปอนเซอร์คือการขายายองค์กรสนับสนุนองค์กรขายายทีมขายายลูกค้า3ามเป็นเซอร์วิสก็คือการบริการเนาะติดตามลูกค้าติดตามสามาชิกให้เขาพอใจให้ในการ ใส่สินค้าหรืวว่าการบริการของเขาและขอ้อที่4คือมิทติ้งมิทติ้งคือการประชุมทีมฟอร์มทีมวางแผนกับทีมรายเดือนรายอาทิตย์สิเข้ากับไปซอยเลือกเขาตามแผนที่เจ้าบรรลุไหวนะกับการจัดประชุมต่างๆต้องเมนเทาเป็นเจ้ากี่เจ้าการเข้าเป็นผู้นำลักลักในการห้ข้โมูลได้สามารถเฮดไทยคนที่มาประชุมเนี่ยสมารถคอยตามนะกั เฮ็ดตามที่เฮาพาเฮ็ดประธรรมแล้วก็ลุยจีนน้ำเขาอันนี้คือ3า1 m อคือเป็นหัวใจหลักๆเลยของการเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายนาะสุดท้ายก็คือสิ่งที่จะเฮ็ดในเฮานี่ประสบความสิเร็ใได้จริงๆเลยเนาะบอกเขาสิเก่งมาตรากาตามเขาสะมีความสมรรถมาตรากาตามเฮาต้องมีซีขอในหลักๆที่เฮ็ดในเฮาเนี่ยประสบความสิเร็จหญ่ยังเป็นหัวประธรรมก็คือหนึ่งต้องมีความขยันมีความเพียรนาะขยันความเพียร มุ่งมันกับงานที่เขาทำเนี่ยกับภาริกิทที่เขาทำเนี่บอสำเร็จบอเลิกบอเฮ็ดบอแล้วบอเศร้าเฮ็ดบอสำเร็จบอกินเขา่ขาขยันเฮดขยันทำํำและมีควมเพียรข้อที่หนึ่งเลยอันนี้คือเป็น เป็นคุณสมบัติหรืยว่าเป็นเรื่องเล่าที่เขาตรงมีถ้าบ่มีตรงนี้สิกเก่งไปได้ก็ตามค่ะลมเลวหายหนะไปต่อบ่ได้ฉะนั้นถ้าเขาอยากประสบความสำเร็จตามที่เขาว่างแผนไหวที่เฮียนหูขอมุลผ่านมาเขาก็ต้องมีความขยนันขอทีหนึ่งมีความเพียรสองเป็นสื่อสัตว์สื่อสัตว์กับตัวเองสื่อสัตว์กับทีมงานสื่อสัตว์กับองค์กรสื่อสัตว์กับบริษัทสื่อสัตว์กับเบทีมสื่อสัตว์กับระบบในนี้สำคัญทอ่สุดโมเมนไปตัวเขาหลอกลวงเขา เออจช่นสินะได้ยอดมากบะลงอยอดได้เอายอดทิมงานมากแล้วเอาไปกินคนเดียวสิบะชื้อซัดกับองก์กรขั้นขาดความซื้อซัดแล้วโอกาสจะลมเลี้ยวหายนะมันก็มีสูงส่วนนความซื่อสัตแต่ห้องมาจากความขยันกับความมีความเพียรเลยเนาะและข้อที่สามเขาต้องมีคือความประหยัดความประหยัดก็คือ,อแบง่งกินแบ่งใส่แบ่งในการเงืนอนอดไเอาไว้ใส่เงืนอนใดไ เอามาลงทุนเงินอันใดเอาไปบริหารยังต่างๆเขาต้องแบ่งให้ได้เนะเาะเงินนามาลงทุนธุรกิจเขาก็ต้องมีเนาะเงินน้ามันลดเงินขับเคลื่อนแล้วก็เงินในการหมุนสินค้าเขาต้องมีแต่ว่ากําไรมากก็ต้องเขาธนาคารเก็บไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้ใส่เวลาสุขเซินกับขอบขวัวมันยังบมีปัญหาตามมาเนาะใคามีปัญหาตามมาเน,นี่ยหมายว่าเขามีเฮติเวียกบม่มีเงินนี่เหมือนกัน คิดกันเหาะในครอบครัวอันนี้สําคัญเนาะเขาต้องประหยัดแล้วก็ขอที่ซีด้วยขอชุดถ่ายเขาต้องมีความอดทนเฮ็ดยังก็ตามถ้าว่ามีความนำอดนำาทนนี่บมมีทางประสบความสําเร็จเนาะเฮ็ดจ้องหน่อยกับเสื้อยซ่าเฮ็ดจังหน่อยกับขี้ขานเฮ็ดจังหน่อยก็ไปบรอยากเฮ็ดแลลวเออมีความขาดวางายเกินความสามารถคงจะคข้องมีความขาดวางายเกินไปแต่ว่าการเฮ็ดการทำนั้นบ่มีเลยีิมันก็มันบ่มแมทชิงกัน มันกับประสบความสําเร็จทุกอย่างเนาะ,ะถ้ามีมี4อย่างนี่เ็ตยังกับประสบความสําเร็จคือหนึ่งขยันสองซื่อสัตย์สาประหยัดสอดทนเขาต้องมีน้ำอดน้ำทนสูสน่ชนอันนี้พราะขอลกักๆเลยที่เขาต้องต้องเป้นให้ได้เนาะหลายๆคนนะครับเราจะพบเจอพันมาเนี่ยเหตไปสักพักหนึ่งแล้วก็เลิกมีความขาดวังร้ายเกินไปขาดวังเท่าผู้เขาการกระทำนี่ซ้ำอาอียงเองเออ ขาดวังสัมผูเขาการกระทำซัมก้อนหินหนึ่งก่อนนี่สิมันกับบดายเนาะในความเป็นจริงแล้วดิคันว่ามีความขาดวังซัมผู้เขานี่เเ้าก็ต้องมีการกระทำซัมผู้เขาอีเวเลตผุนตีเพื่ออย่างเพื่อเจออุปสรรคเจอปัญหาเพื่อเจอความผิหวังเจอความท่อมากัดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาตัาง้งเปหมยใ้ไ่ คันเขามีเป่าไม้ใหญ่อุปสรรคเขาชิ้นหน่อยคันนี้เป่าไม้ในน้นอยอุปสรรคเป็นชิ้นใหญ่เคาก็ทเถละแหละฉะนั้นคนในที่ถอไว้เลือกไว้ก็คือคนนั้นบ่มีเป่าไม้ชีวิตกับธุรกิจที่กำลังทำหรือภาธรกิจที่กลังทำมันก็เลยเหตุให้ท่านนี่เลือกได้โดยง่ายๆนฉะนั้นทีที้เขาพปจากวามา้งหมดนี่เป็นข้อมูลให้ท่าน,นสามารถเอาไปประยุกต์ใส่เดีวยวกันนบกว่าจะเป็นซิฟขอ้อ ในการเหตุธุรกิจเดือดเริ่มต้จนจังไนในซิบขอเนาะแล้วก็มีซีเสือซีเกาะเนาะซีเสือเขามีควมเสือยังเน่แล้วก็ซีเกาะต้องก้อยังเน่แล้วก็ยากแก่จน4ีเม็ดหนึ่งขยันสองสื่อสัตสามประหยัดซีโอโทนเขาต้องมี ยาสีเฮตยังพกกระเทือนเฮดยังตกให้สุดอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องประสบความเสี่ยงอย่างแน่นอนโอเคหน่อ,น okay, นอได้เจอกันในคลิปต่อไปกันแล้วกันคลิปนี้ข้าพเจ้จท้องไส้พิซซ่าเพียงเปล่าขอ้อกาเข้า่า,าสบายดีทุกทุกทาน